พี่บอกแล้วว่า ถ้าใครจะให้พี่ไปออกโหนกระแส ช่วยจับพี่ไปให้ตำรวจได้เลย
ดีกว่า
ช่วยจับพี่ไปให้ตำรวจเลย พี่อย่าเปิดแสบตา
โอเค โอเค
เอาพี่ไปโรงพักได้เลยครับ
เออ โอ้ย
แต่พี่ซ้อมไปแล้วแหละ ซ้อมกราบเบญจาคประดิษฐ์ไว้แล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ บทสรุปดราม่าศึกเซ็นสัญญา ระหว่างคุณเฟิร์นกับน้องแมงปอพู่กัน ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ทางของแมงปอกับพู่กัน ได้ไปไลฟ์ในงานกับคุณเฟิร์น แล้วเฮ็ดงานกับคุณเฟิร์น พอเสร็จงาน ทางคุณเฟิร์นก็ให้เงินทั้งสองมา คนละ 100,000 บาท ทางแมงปอพู่กันก็คิดว่าเป็นเงินให้ เป็นเงินพิเศษ จากค่าเฮ็ดยอดขายได้ เพราะทางเขาน่ะบ่ได้ชี้แจงอิหยัง บ่ได้บอกอิหยัง เพียงแค่เอาเงินมาให้ แล้วต่อมาก็ให้เฮาสองคนนั่นเซ็นสัญญา โดยระบุในสัญญาว่าต้องมาไลฟ์ห้าเทื่อ ถ้ามื้อนั้นหนูฮู้ว่าเป็นการจ้างงานล่วงหน้า หนูก็คงสิบ่รับ จากนั้นทางฝั่งของคุณเฟิร์นก็ออกมาไลฟ์ชี้แจง ว่าสิไปบังคับไผได้จั่งใด ตอนนั้นฉันอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม และก็ยังบอกอีกว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้ ผู้ใหญ่สองคนเขาสิทะเลาะกัน เขาสิผิดกัน ย้อนพวกเจ้า ผู้ใหญ่เขาผิดกันหลายคนแล้ว แล้วคุณเฟิร์นก็ยังอธิบายเพิ่มเติมว่า โตเอกสารสัญญา มันเป็นเกี่ยวกับวอยเชอร์ 1 ล้านบาท ให้น้องนั้นมาเฮ็ดหน้าฟรีที่คลินิก จนครบ 1 ล้านบาท พอดีไปเห็นคลิปที่ไลฟ์ว่ามีคนสิสร้างบ้านให้กับน้อง แต่ก็ยังบ่สร้าง ก็เลยย้านว่าคนสิว่าเฮานั่นเฮ็ดบ่จริง ก็เลยเฮ็ดสัญญานี้ขึ้นมา ส่วนในค่าจ้างคนละ 100,000 บาท เพราะว่าตอนนั้นนั่นถามน้องว่าเฮาไลฟ์กันเท่าใด น้องก็บอกว่าคนละ 20,000 ฉันก็จ่ายไป และก็ในแชทน้องก็ยังบอกว่าไลฟ์ไปแล้วสองเทื่อ เหลือสามเทื่อ แม่นบ่ แต่ถ้าน้องคิดว่าเงินนั้นเป็นเงินพิเศษก็เอาไปเลย ส่วนด้านบอสณวัฒน์ก็ออกมาไลฟ์ ยืนยันอยู่ฝ่ายของน้องแมงปอกับน้องพู่กัน โดยบอกว่าสัญญาเรื่องเฮ็ดหน้าฟรีมันบ่ได้ฟรี เพราะมันเป็นการแลกเปลี่ยนถ่ายคลิปโปรโมท แล้วโตสัญญามีการเขียนระบุวันที่เริ่มงาน ก็คือวันที่ 16 กันยายน ทั้งที่โตน้องเพิ่งสิมาพูดคุยได้ฮู้จักกันกับบริษัทนี้อีหลีก็คือวันที่ 18 กันยายน จนล่าสุดพอพี่หนุ่มกรรชัยเข้าไปเบิ่งในไลฟ์ ทางฝั่งของคุณเฟิร์นก็ออกมาตัดจบว่า เงิน 100,000 บาททางคุณเฟิร์นยกให้เลย โดยบ่ต้องมาทำงาน และเจ้าของก็ยังเคารพบอสณวัฒน์คือเก่า และเจ้าของก็ยังเอ็นดูน้องคือเก่า และก็ยืนยันว่าบ่ได้มีการบังคับเซ็นสัญญา แต่หากเป็นการเข้าใจผิดกัน หรืออิหยังนั้น พี่เฟิร์นก็บ่ฮู้เลย และต่อไปนี้เฮาสิเฮ็ดงานอิหยัง เฮาก็สิผ่านบอสณวัฒน์ เพื่อให้เกิดความสบายใจกัน และมีช่วงหนึ่งเนาะค่ะ คุณเฟิร์นกะไลฟ์สด ที่นี่นั่น คุณเฟิร์นก็เลยบอกว่า ถ้าให้ไปออกโหนกระแสก็ซ่อยจับไปส่งตำรวจสิดีกว่า ก็คือคุณเฟิร์นย้าน แสดงว่าสรุปย้านคุณหนุ่มกรรชัยกับย้านบอสณวัฒน์ ก็เลยกลับคำจากดราม่า ก็เป็นเรื่องที่ขอโทษกันเนาะค่ะ เอาเป็นว่าเฮาไปรับฟังรับชมบางช่วงบางตอนเนาะค่ะ
ไอ้เงิน 100,000 มันคือการจ้างห้าไลฟ์ เพราะวันที่เขาให้หนูไม่ได้มีการบอกหรือกล่าว หรือบอกอะไรหนูเลยสักคำเกี่ยวกับการว่าจ้างงานล่วงหน้า หนูก็เลยรับเงิน เพราะว่าหนูคิดว่าตรงนั้นอะคือเงินรางวัลพิเศษที่เขาให้หนู แล้วเมื่อคืนอะเขาก็บอกว่าเขาอะคุยกับบอสเรียบร้อยแล้ว หนูก็เลยต้องจำยอมที่จะเซ็นสัญญาตรงนั้น เพราะว่าเขาไม่ให้หนูคืนเงิน หนูรับเงินเขามาแล้ว แล้วเมื่อเช้าบอสก็โทรมาหาหนู แล้วก็ถามหนูว่าทำไมอยู่ดีๆ ตารางงานเพิ่ม แล้วหนูก็เลยเล่าให้เขาฟัง เขาก็บอกว่าเขาอะไม่รู้เรื่องเลย ว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเลยก่อนหน้านี้ เรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้น หนูก็เลยตกใจ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าตอนนี้ ทุกคนก็รู้ว่าหนูอยู่ในความดูแลของบอส ทุกงานหรือว่าการจัดตารางอะไรอย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของบอสหมด แล้วเมื่อคืนน่ะ หนูก็โดนบังคับกันทั้งคู่ให้เซ็นสัญญา เพราะว่าด้วยความที่เขาบอกว่าเขาคุยกับบอสแล้ว หนูก็เลยต้องเซ็น แล้วหนูจะคืนเงินก็ไม่ได้ หนูก็เลยต้องเซ็น แล้วเมื่อคืนหนูก็ไม่สบายใจ แล้วก็เลยเช้ามาบอสก็โทรมาหาหนู แล้วก็ถามหนูค่ะ
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับคิว อยากทำให้ก็ทำ ไม่อยากทำให้ก็ไม่ต้องทำ ไม่เคยไปแย่งคิวใคร ไม่เคยคิดว่าคุณจะต้องมานั่งขอบคุณฉันที่ฉันมีบุญคุณ ไม่เคยมีใครซื้อเสื้อผ้าให้คุณ ไม่เคยมีใครพาคุณไปตัดผม พวกฉันทำกับคุณด้วยความจริงใจ พาไปทำหน้า พาไปทำสิว อยากให้ดูดี อยากให้ดูหล่อ อย่ามาตีหน้าเศร้านะ ใครอยากได้ไปดูแลไป ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจ แต่อย่ามาทำแบบนี้ กับคนที่จริงใจกับคุณ เมื่อคืนฉันบอกเลยค่ะ ฉันว่าบอกน้องนะ มารับเงินกับฉันอีกจุกๆ ฉันมีพิเศษให้ ฉันมีแชทหมด ฉันไม่คิดนะว่าเรื่องเนี้ยจะมาลามถึงฉัน เพราะฉันไม่เคยบอกว่าฉันมีบุญคุณกับเธอ ฉันพูดเสมอว่าคุณได้รับเงินเท่ากับเราไม่มีบุญคุณกัน ฉันจ่ายเงินคุณ คุณทำงานคือจบ อย่ามาตีหน้าเศร้านะคะ ถ้าอยากคืนเงินก็คืนมา แค่นั้น ก็จบจบไป วันเนี้ยคุณทำให้ผู้ใหญ่ทะเลาะกันเยอะมากนะ มันไม่ได้น่ารักละ ไม่โอเค และผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน
เพราะว่าน้องซื่อจริงนะคะ น้องซื่อ น้องน่ารัก น้องก็เป็นเด็กบ้านๆคนนึงนะคะ จริงๆ พี่ไม่โกรธเลย ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันผิดจริงๆ พี่เฟิร์นเสื้อสีชมพูน่ารักเหรอ ถ้ายังไงอะขอโทษนะ ยกโทษให้เฟิร์นนะคะทุกคน ยกโทษให้เฟิร์นด้วย เฟิร์นขอโทษ น้องบีมกลับบ้านค่ะ พี่บอกแล้วว่า ถ้าใครจะให้พี่ไปออกโหนกระแส ช่วยจับพี่ไปให้ตำรวจได้เลย
<laughs> ดีกว่า
ช่วยจับพี่ไปให้ตำรวจเลย พี่อย่าเปิดแสบตา
โอเค โอเค
เอาพี่ไปโรงพักได้เลยครับ
เออ โอ้ย
แต่พี่ซ้อมไปแล้วแหละ ซ้อมกราบเบญจาคประดิษฐ์ไว้แล้ว